สอง
โตกิตะมันนี่ปังอาซา นุจานุจาจาปันโนจามี
อ๋อเหรอไดโนเสาร์ไม่มีแล้วอยู่ไหนอะลูกเขาไม่มาใช่ไหมวันนี้แล้วเราจะไปดูอะไรกันนะ ไปดูอะไรนะ ไปดูอะไรนะ อ่าน้ำตกพาไปดูหน่อย โอ้โห โอ้โหสวยจังเลยคามิว สวยไหมลูกกางเกงจะหลุดตูดเหรอ ฮะกางเกงจะหลุดตูดแล้ว คามิว โอ้โห น้ำตกสวยจังเลยคามิวบอกซิว่าสวยไหม สวยเหรอหันมาหน่อย ให้หันมายิ้มให้หน่อยอ้า